สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ เมื่อหัวหน้าพยัคฆ์ภัยพูดอย่างนี้ครับดำมีสะดุ้งแน่นอน เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับวันนี้มีข่าวด่วนยามเย็นนะครับ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้สดับรับชมไปพร้อมๆกันใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจกันขอบคุณครับขอบคุณท่านชาญชัยนะครับ งานนี้ครับดำมีสะดุ้งครับ เอฟ ซี ครับผมบอกเลยว่างานนี้รอดยาก ท่านชาญชัยได้พูดชัดแล้วว่าคดีนี้ส่วนมากนะครับนะถ้าผมมาทำเองส่วนมาก จะรับสารภาพหมดนะครับ นะครับ ถ้าต่อสู้ส่วนใหญ่ศาลก็สั่งลงโทษครับ เป็นไงสิครับมีเฮดีครับ ทุกท่านเฮดีครับผมบอกเลยว่าคดีนี้รอดยากครับทุกคน รอดยากครับทุกท่านจะรอดยังไง ผมถาม เอฟ ซี เนี่ยว่าจะรอดยังไงครับ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าครับท่านทำงานตรงไปตรงมาแล้วก็ทำงานอย่าง ชัดเจนครับพวกเราเฮครับเมื่อท่านชาญชัยพูดคำนี้ออกมาว่าส่วนใหญ่จะรับสารภาพ และส่วนน้อยจะสู้ศาลก็ตัดสินลงโทษเป็นส่วนใหญ่นี่ครับ อันนี้เฉพาะในส่วนที่ผมรับผิดชอบนะ นี่ครับนี่จากปากท่านชาญชัยพูดมาขนาดนี้ทุกท่าน เฮไหมครับ เฮไหมครับ ท่านชาญชัยพูดอันนี้เตรียมเฮได้เลยครับทุกท่าน และผมเชื่อมั่นว่าคดีนี้ครับทุกคนยังไงรอดยากครับ นะครับยังไงก็รอดยาก เดี๋ยวเรามาอ่านนะสิครับอ่านตรงนี้นิดนึงนะครับมาเรามาเพิ่มเติมนะครับ คนที่ทำให้คนที่ถ้าท่านชาญชัยลงพื้นที่เนี่ยสิครับ คนที่เดือดร้อนก็คือชาวบ้าน นะครับและผมชอบคำนี้ครับผมทำงานตามพยานหลักฐาน ที่ตรวจสอบพบ ไม่ได้เอ็นเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อนลงพื้นที่ ผมต้องศึกษาข้อมูลมาก่อนแล้วคือก่อนที่ท่านจะลงพื้นที่เนี่ย หลักฐาน ทุกอย่างที่เราส่งไปให้ ท่านต้องตรวจสอบก่อนลงพื้นที่ทุกครั้ง ก่อนลงปฏิบัติก่อนลงทำงานนี่ครับ ผมบอกเลยว่าท่านชาญชัยนี่มีโอกาสที่จะเป็น อธิบดีหรือเป็นผอ.นะครับ สูงนะผมว่าท่านตำแหน่งท่านน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เพราะว่าท่านเป็นคนที่ทำงานตรงไปตรงมานะครับ เอฟ ซี แค่นี้ทุกคนก็สบายใจเลยครับทุกท่านเตรียมเฮได้เลย ท่านชาญชัยลั่นขนาดนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ซึ่งตามกฎหมายนะครับถือนี่คือท่านพูดนะซึ่งตามกฎหมายจะขายหรือยกให้เนี่ยคนอื่นเนี่ยไม่ได้ถ้าไม่ใช่ทายาททายาทคือพี่น้อง นะครับเท่านั้นหรือลูกนะครับดังนั้นคนที่ไปสวมสิทธิ์เนี่ยนะครับ เขาเนี่ยนะครับ จึงเข้าข่ายมีความผิด เพราะไม่ได้รับอนุญาต จากเจ้าที่ให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นซึ่งหมายความว่าที่ตรงนั้น ดำเข้าไปทำได้ยังไง ดำอ้างว่า ไอ้โล้นอ้างว่าไอ้เกือบอ้างว่า ไม่ได้ไม่ได้แผ้วถาง แต่เข้าไปทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์ จากป่าที่เสื่อมโทรม มันคนละประเด็น นะครับมันคนละประเด็นกัน มันคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นประเด็นคือคุณเข้าไปทำกินได้ยังไง มันไม่ได้ว่าคุณจะเข้าไปทำโดยที่ป่าอุดมสมบูรณ์ จากป่าแห้งแล้งแล้วแล้วดำเข้าไปทำแล้วป่าอุดมสมบูรณ์เขียวขจี อุดมสมบูรณ์เขียวขจีมันไม่ใช่มันคนละประเด็นประเด็นที่เขาตั้งข้อหาคือ โพนปวกในนิทานเรื่องนี้ เป็นเจ้าของที่เนี่ย แล้วดำเนี่ย เป็นน้องโพนปวกหรือไม่ และเข้าไปทำกินได้ยังไง แล้ววันนั้นท่านชาญชัยเป็นคน สอบปากคำ โพนปวกเอง ท่านชาญชัยถามว่า โพนปวกเป็นอะไรกับดำ โพนปวกหันลึกลัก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  แล้วการที่ ท่านตั้งข้อหาคือ วันที่ไปชี้หลักนั่นคือการรับสารภาพแล้ว การรับสารภาพแล้วนะครับวันนั้นนะครับ ท่านนะครับมียุทธการในการทำงาน ท่านมีวิธีหลอกล่อของท่านในการ ลงตรวจสอบในครั้งนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ในวันที่ท่านลงไปที่ท่านทำการบ้านมาอย่างดี นะครับ ท่านทำการบ้านมาอย่างดีประเด็นคืออยู่ตรงนี้ ประเด็นมันไม่ใช่ที่จะไปแบบว่าอ้างว่า อ่าที่ตรงนี้ยังไม่ได้ขาดสิทธิ์แล้ว ดำ ไอ้เกื้อบอกว่าดำลูกฟาร์มเข้าไป ทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์มันไม่ใช่ มึงเป็นทนายฟาร์มมึงต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตก นะ ตีโจทย์ตรงนี้ให้แตก ฝากให้คิดด้วยนะครับ นะครับขอบคุณท่านชาญชัยครับที่ได้ออกมาทำ ชี้แจงแล้วก็ออกมาเปิดใจหลังจากที่ อัยการสั่งฟ้องท่านรู้อยู่แล้วครับพวกท่านพวกท่านท่านท่านชาญชัยท่านรู้อยู่แล้วว่า ว่าเรื่องนี้มันจะออกมายังไงท่านรู้ทุกท่าน อย่าไปพูดครับว่าหน่วยงานของรัฐแบบแบบอียานพูดครับอียานพูดว่า หน่วยงานของรัฐก็ต้อง ก็ต้องรับเรื่องไว้ก่อนถ้าไม่รับเรื่อง อัยการไม่รับเรื่องไม่สั่งฟ้องก็จะเป็นการหักหน้าหน่วยงานของรัฐเองไม่ใช่ครับ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับผิดนะครับ ถ้า ป่าไม้ส่งเรื่องหลักฐานเข้าไปแล้วอัยการสั่งไม่ฟ้องก็มีครับมันไม่เกี่ยวครับแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าอัยการสั่งฟ้องเพราะว่า ป่าไม้ท่านชาญชัยท่านส่งหลักฐานเข้าไปแน่นครับ นะครับ ส่งสารให้พนักงานแล้วก็มันมีหลักฐานที่เพิ่มเติมเข้าไป มันแน่นครับเลยอัยการเลยสั่งฟ้อง ทีนี้ก็อยู่ที่ดำนะครับว่าดำจะรับสารภาพหรือไม่รับสารภาพแค่นั้นเองแต่นะครับผมไม่ทราบข่าวมาแล้ว คือผมชอบคำนี้ครับ นะครับ ฟังให้ดีๆนะครับ ส่วนใหญ่จะรับสารภาพ และส่วนน้อยที่จะสู้ศาลก็ตัดสินลงโทษ เป็นส่วนใหญ่ อันนี้นะครับ เฉพาะในส่วนที่ผมรับผิดชอบนะครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานของรัฐ เมื่อใดก็ตามที่ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบ แน่นอนว่าต้องมีคนที่ได้รับผลกระทบ นั่นก็คือชาวบ้าน ดังนั้นนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับที่ท่านเทียบนะครับ นั่นคือชาวบ้าน ดังนั้น และเจ้าพนักงานของรัฐต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ จบการรายงานข่าวนะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ เฮครับ พวกคุณเฮเลย เฮกันได้เลยครับ งานนี้ครับ ยังไงก็ไม่รอดครับ ผมพูดได้คำเดียวว่ายังไงก็ไม่รอด ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านชาญชัยครับ ที่ได้ออกมาพูดขนาดนี้ผมรู้สึกว่า ผมดีใจครับ ที่ท่านทำงานตรงไปตรงมาแล้วครับ นะครับ ผมชอบในการทำงานของท่านชาญชัยนะครับสิ ผมชอบครับ ผมชอบในการทำงานของท่าน แล้วก็ท่านทำงานตรงไปตรงมานะครับที่ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจครับ ที่มีให้มาครับนะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปครับ สวัสดีครับ